ครับผมก็สวัสดีนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Stranded Deep นั่นเองนะครับผมก็อยู่กับผมนะ CatShy เกมมิ่งนั่นเองนะครับวันนี้เราจะมาเล่นเกม Stranded Deep นั่นเองนะครับผมไปเลยครับผม New Game ฮะ ครับผมเกม Stranded Deep ก็ <coughs> หลายๆคนนี่คงรู้จักกันนะครับมันเกม ติดเกาะนั่นเองนะฮะเราต้องเอาชีวิตรอดนะครับบนเกาะเล็กๆนะครับผม รอโหลดแป๊บนึงฮะ นี่ครับผม เราได้ขึ้นเครื่องบินมาแล้วผมเครื่องบินรู้สึกจะเป็นเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวเลยหรือเปล่าครับ เอาละฮะ โอ้ เรียบร้อยฮะ เครื่องตกแล้วผม ไม่รู้จักไม่ทราบสาเหตุนะครับผมว่า จะชนอะไรหรือเปล่าครับผมเพราะว่ามันหักไปเลยฮะ โอ้ เรียบร้อยฮะ ตกนี้ต้องตกกลางทะเลครับผม โอเคผมเราหาทางออกนะฮะ อ๋อ พลขับนี่รอดไหมอ่ะ อู้ ออกสิ โอ้ อ๋อ แล้วก็ ขึ้นเรือยางครับผม <laughs> มีเรืออยู่ตรงนี้ ฮะเราสักครู่นะครับผม โอเคครับผมก็เรานี้ได้พายเรือนะครับผมเราก็แบบได้พายเรือมาถึงเกาะเล็กๆนะครับเกาะหนึ่งนะฮะ มาดูกันซิว่าเกาะนี้นี่จะให้อะไรเราบ้างนะครับผมเราจะต้อง ผมว่าใช่แน่ๆเลยเราต้อง ทำกองไฟใช่ไหมตอนแรกครับผมเราต้องทำกองไฟนั่นเองนะฮะ พายเรือครับผมโอ้นก มีปูแล้วผม ปูน้อยครับผม ครับปู <laughs> โอเคฮะตอนนี้ก็เจออะไรนี่เก็บหมดครับผม <laughs> ผมเจออะไรนี่เก็บหมดเลยฮะ วูสติ๊กแท่งไม้นะฮะผม อันนี้คือ อะไรอะ ไม่รู้ฮะเก็บไปก่อนนะผมมันเหมือนเป็นผ้าล่มหรือเปล่า รู้สึกว่าจะมีเมนูแถมเมนูคามหรือเปล่าครับกดตัว C นั่นเองครับผม อ๋อนี่ไง เนี่ยผม ได้มาแล้วหินคมหรือเปล่า ใช่เลยฮะเก็บมาครับผมกดตัว E เก็บนะฮะ เหมือนผมต้องทำมีดนะต้องใช้เชือกนะผม เชือก เราต้องใช้เชือกนี่ต้องทำยังไงเอ่ย โอ้นี่มันต้นอะไรเอ่ยครับ ไม่รู้แฮะ เหมือนลูกมันลูกฝรั่งหรือเปล่า ลูกฝรั่งนะครับเราต้องทำการทำไม่สิเราต้องไปหาตัด นะต้นปาล์มหรือเปล่าเพื่อทำเชือก โหตัดนานมากครับ กว่าจะขาดนี่ หลายทีเหมือนกันนะ ทำเชือกนี่ต้องใช้ทั้งหมดกี่อันนะ4 อันนะผม โอเค3มาแล้วฮะ อันดับแรกต้องทำเชือกก่อนเลยครับผมเนี่ย มาครบแล้วครับผมแล้วก็หามเชือกเลยนะฮะ ได้มาแล้ว1 อันฮะ ต่อมาก็นี่เลย โอ้ มีด โอ้โหฮะรู้จัก คุณภาพแล้วนี่ต่างกันลิบลับเลยครับผมกับมีดเมื่อกี้กับหินเมื่อกี้ <laughs> ตัดไปฮะตัดไป อันนี้คือ ต้นโปเตโต้เหรอ โอ้ ได้นะครับผม โอเคนะผมต่อไปนี้เราจะเอามีดตัดต้นไม้ได้ไหม คือได้ แต่ผมว่ามันไม่เหมาะนะผมว่ามันต้องมีขวานว่ะ มันให้เราทำแคมป์ไฟฮะ นี่ไงขวานนะหินคม2 อันแล้วก็เชือก1 อันนะผม ตอนนี้เรา ต้องหา เชือกนะฮะ ตอนนี้เราได้เชือกอันหนึ่งแล้วใช่ไหมเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวเราจะไปหาก้อนหินนะฮะ ก้อนหินต้องใช้ทั้งหมด4 อันนั่นเองนะผมในการทำเพราะว่ามันใช้หินคม2 อันใช่ไหมล่ะ ครับ เดินหาก่อนเลยฮะ2น่าจะครบแล้วแหละ ไหนดูสิโอเคครับผมก็จะทำหินคมมานะฮะ ต่อมาก็เชือกนะครับผม อ้ออูเด้ง นะฮะได้มาแล้วครับผม ขวานฮะอ้อ เราไปตัดต้นไม้กันนะผม เราต้องก่อกองไฟนะครับ เดี๋ยวเลือกว่าจะเลือกเอาต้นไหนดีครับผม เราต้องทำแคมป์ไฟก่อนเลยนะฮะ ผมว่าผมเอาต้นที่มันสูงๆหน่อยก็แล้วกันนะครับผม ต้นนี้ก็แล้วกันฮะอยู่กลางเกาะเนี่ย เอ้าฟันไม่โดนเอ้า นี่ฮะ ทำไมฟันไม่ได้อะ ตัวนี้ก็ได้ผมที่เราตัดไว้ครับผม เฮ้ยจริงนะ อ๋อเมื่อกี้ฟันไม่โดนฮะ <laughs> ทำไมฟันไม่โดนน่ะ อ๋อล้มแล้วครับผม อ๋ออุ้ยลูกมะพร้าวนะฮะ ผมว่าต้องกินได้แน่นอนเลยเนี่ย เก็บไว้กินนะผม ตัดนะผม ตัดนะ ตัดครับ ได้แค่ลูกพายลูกหนึ่งครับผม โอเคครับผมเราได้มาแล้วฮะ ต่อไปเราต้องหั่นหรือเปล่าหั่นนะครับผม โอเคครับผมจะทำการหั่น ท่อนไม้ท่อนนี้ครับผม เรียบร้อยครับเก็บครับผม โอเค เราได้มาแล้วครับผมเราก็ได้มี ท่อนไม้นะทั้งหมด6ชิ้นนั่นเองครับผมแล้วก็มีนี่ นี่ก็คือ ถังครับ บักเก็ตนะฮะถัง ผมว่าเราต้องเอาไว้ให้ฝนตกแล้วเรามากินดีกว่าเพราะว่าเราต้องมี2ถังนะครับในการทำ ยังไงล่ะที่เป็นน้ำอ่ะ ที่กรองน้ำกินนะฮะ คือไม่ใช่ว่ากรองหรอกแต่ว่าต้องใช้เนี้ยแล้วก็เป็น คล้ายๆว่าต้องรอให้น้ำมันระเหยหรือเปล่าแล้วก็หยดลงไปทีละนิดทีละนิดนะครับผม ต่อไปเราจะทำ กองไฟฮะเราจะเลือกทำเลดีๆนะในการทำกองไฟนะครับ ผมว่าผมเอาตรงนี้ว่ะ กองไฟตรงนี้ครับ นี่เลยฮะ นี่กองไฟครับผม ต่อมานะต้องทำวันนี้ครับผม ผมเล่นตอนแรกๆนี่ ผมไม่รู้ครับว่าตอนนี้มันเอามาจุดไฟครับผมผมนี่งงตั้งนานนะผมปกติแล้วเราทำกองไฟเสร็จแล้วเราก็จะจุดได้เลยใช่ไหมครับแต่ว่ามันต้องใช้นะจุด นะฮะ ต่อไปมันบอกให้เรา จุดกองไฟเหรอแต่ผมยังไม่จุดนะฮะ ผมจะไปหาก้อนหินนะผม3ก้อนนะผมมาทำกองไฟนั้นให้เป็นกองไฟแบบมีหินอ้อมนะครับผม คือมันจะ สามารถเอาไม้อะมาผสมแล้วคราวนี้ก็จะกลายเป็นที่ย่างเนื้อฮะอู้ ครับผม โคตรดีฮะเราได้ ถัง2อันนะผมแค่นี้เราก็ไม่อดตายแล้วฮะ อ๋อ เอาไว้นี่เลยครับผมแค่นี้เราก็ไม่อดน้ำแล้วครับผมน้ำเรามีกินเรื่อยๆครับผมไม่นับรวมมะพร้าวนะนับรวม มะพร้าวนี่ก็ให้น้ำดีครับผมแต่ว่ามัน ค่อนข้างจะจำกัดหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะมันเกิดใหม่หรือเปล่านี่ผมก็ไม่รู้เช่นกันนะผม โอเคฮะเราหาก้อนหินนะผมตอนนี้ผมมีอยู่4ก้อนนะฮะพอแล้วฮะ โอเคครับผมเราจะทำ เป็น กองไฟที่มีหินอ้อมนะฮะ นี่ไง เรียบร้อยผมแล้วเราก็จะจุดกองไฟฮะผมยังไม่จุดนะผมจะทำสิ่งนี้ครับผม นี่เลยฮะ ผมต้องใช้เชือก1อันแล้วก็ไม้อีก3อันนะครับผมในการทำ ซึ่ง ถ้าทำแล้วเนี่ยมันจะ ยังไงล่ะ สามารถย่างเนื้อได้ฮะและย่างมันฝรั่งได้ด้วยเนื้อเอาจากปูนะครับผมเราจะสามารถเอาเนื้อจากปูได้นะครับผมผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเนื้อปูนี่เป็นก้อนเลยนะ <laughs> มาดูกันฮะ ผมว่าต้นนี้แล้วกัน สูงดีฮะ จัดไปครับ ชึบ แล้วเราก็จะทำที่ save นะผมที่ save ก็คือที่นอนนั่นเอง อู้มะพร้าวมะพร้าว เก็บเลยครับผม สำคัญมากครับมะพร้าว นี่ก็ ถือว่าจะช่วยให้เราได้อยู่รอดเลยนะฮะมะพร้าวครับผม อ่ะ โอเคฮะเราก็หั่นครับผม อ๋ออะไรนะ หั่นฮะ เมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ย ก็ต้องใช้เวลานานพอสมควรนะครับเพราะว่าขวานเราคุณภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อ๋อเสร็จแล้วครับ โอเคนะฮะเราได้ไม้มาทั้งหมด4อันนะครับผมต่อไปก็หาเชือกนะครับผม เราต้องเดินหาเชือกนะฮะ อย่างที่บอกครับผมว่า เชือกนั้นต้องเอาที่ต้นปาล์มต้นเล็กนะครับผมนี่เลยฮะ ทั้งหมด4อันนะครับผม โอ้ ตัดไม่โดนฮะ <coughs> ครบหรือยังเอ่ยขาดอีกอันนึงครับผม นี่เลยฮะ โอเค แล้วก็กลับไปที่กองไฟของเรานะครับผม ทำการคาบเชือก แล้วก็นี่แหละครับ เสร็จแล้วครับผม แล้วก็ทำการจุดไฟนะฮะมันบอกให้เราจุดไฟนะผมเราก็ต้องจุดนี่แหละครับผมก็จุดไฟโบราณนะครับหมุนหมุนเอานะฮะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าหมุนห่างจากกองไฟขนาดนี้แล้วมันจะติดได้ด้วยเหรอ โคตรเท่ครับผม หมุนไปฮะหมุนไปฮะ อ๋อติดแล้วครับผม นี่แหละฮะ ต่อไปเราจะทำที่เซฟนะครับผมเดี๋ยวผมขอ เนี่ยผมย่างปูไว้ก่อนเลยเราจะฆ่าปูนะฮะ นี่ครับเราก็ทำการแกะปูครับผมแล้วก็ได้เนื้อปูมาฮะ นี่ฮะเนื้อเป็นก้อนเลยนะ <laughs> ผมนี่ก็งงเหมือนกันฮะทำไมมัน เนื้อปูเป็นก้อนแบบนี้เลยเหรอ เท่ครับผม โอเคครับผมต่อไปเราจะทำ อะไรนะ ที่เซฟนะนี่ครับผมคือต้องใช้ใบมะพร้าวหรือเปล่า นี่ไงใบปาล์มครับผม4อันแล้วก็เชือก1อันแล้วก็ไม้3อันนะฮะ ต้องมานั่งหั่นไม้ใช่ไหมเนี่ย นี่ครับผม หั่นไปฮะ ก็ค่อนข้างใช้เวลานานพอสมควรเลยแหละ ชิบ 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 อ๋อเสร็จแล้วครับผม นี่เลยครับต่อไปฮะ เอาใบครับผมใบมัน ใบต้นปาล์มนั่นเองนะฮะ อู้ปิว 1 2 3 4พอดีเลยครับ ไว้ก็เชือกฮะ เชือกเชือกเชือก ต้นปาล์มต้นเล็กนี้ผมตัดหมดแล้วเหรอครับ นี่ไง ไม่ตัดหมด ไม่หมดแล้วครับ เพราะว่ามันสามารถเกิดได้เรื่อยๆนะผม เอา ของเต็มฮะ โอเคครับผมขอของไป drop ก่อนนะครับผมมิน่าทำไมเก็บไม่ได้ โอ้เก็บมีดมา โอเคฮะ 1อันครับผม2อันฮะ ผมว่าผมได้ตัดต้นใหญ่ชัวร์เลย 3อันครับต้นใหญ่ก็สามารถมันจะงอกใหม่ได้นะ แต่ผมว่าผมขอเก็บต้นเล็กก่อนดีกว่า เพราะว่าต้นใหญ่มันจะให้เยอะแล้วก็ มันจำเป็นนะ เอาไว้ใช้ตอนจำเป็นที่มันสำคัญจริงๆฮะ นี่แหละครับผมเราได้จุด save มาแล้วฮะ ผมจะวางไว้ ตรงนี้กันแล้วกันนะผม คือจะมี ก้อนหินบังนะผมเผื่อว่ามี พายุ ผมว่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะมีพายุไหม แต่ว่าตรงนี้ปลอดภัยฮะ ตอนนี้ปลอดภัยสุดแล้ว โอเคครับผม ต่อไปเราจะมาทำนี่เลยฮะ นี่นะครับผม ทำได้ด้วยฮะ คือที่กรองน้ำครับผม เราจะเอาไว้ตรง ที่ มีแสงแดดหรือเปล่า นี่แหละครับผม ผมเอาต้องตั้งไว้ข้างๆนี่แหละ โอเคฮะ นี่เลย เราก็ต้องรอให้น้ำมันเต็มนะผม แล้วก็เอาถังเนี่ยมาเปลี่ยนนะฮะ แล้วผมขอ save ก่อนเลยครับผม ครับ สำหรับวันนี้ก็ผม โอเคฮะ ภารกิจของเรานั้นเสร็จสิ้นแล้วนะครับผม สำหรับ part แรกของเรานะ Stranded Deep นะครับผม ถ้า ชอบยังไงก็ กดไลค์นะครับผม แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ ผมเล่น ผม cast นะ หัด cast นะครับผม โอเคนะฮะ สำหรับผิดพลาดประการใดนี่ก็ต้องขอคำชี้แนะด้วยนะครับผมก็ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะครับ สวัสดีครับ จุ๊บจุ๊บ